เออ รู้แล้ว พอดีบ้านงานเนาะ เขามีงาน เขาจัดงานบวช คนปล่อยวัว คนเอาวัวออกมาล่ามก็เลย <laughs> ใส่ชุดสวยกันเลยอ่ะ ออกมาล่ามวัว มาปล่อยวัวกินหญ้า เขาว่าคนออกเอาวัวมาล่ามทำไมแต่งตัวสวยแท้ <laughs> ปกติมีเก้าตัว เพิ่งตายไปตัวหนึ่ง ไปกินอะไรนะ น้ำยาผสมไว้ใส่หญ้า ตาย ฝังบ่ทีนี้
ฝังแล้ว
ฝังเลยทีนี้ ฝนมาเมื่อกี้หญ้าเขียวเลยนะ
มีหญ้าเยอะ มาละ มาเอาอันนั้นมา ไม่มีบอก
ดูคนผูกวัว ล่ามวัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอันนั้นมา
ดูวิธีล่ามวัว เผื่อมีใครอยากกลับบ้านมาเลี้ยง
โอ้ย ที่บ้านเนี่ย โอ้ย หลังคาเรือน
อยู่บ้านเขาทุกหลังคาเรือน เดี๋ยวนี้เขาก็กลับมาอยู่บ้านกันหมดแล้วแหละ
จ้า เลี้ยงวัวทำนาเนี่ย
ขุดบงขุดบ่อดีๆ
จ้า
ปลูก
ปลูกหญ้าไว้
ปลูกหญ้า นี่เดี๋ยวนี้เขาก็มีหญ้านั่น หญ้าอะไรเขาเรียกหญ้าหวานหรือหญ้าอะไรนะ
ติดลบ
ติดลบอย่างเดียว
ปีที่แล้วติดลบ
ถ้าปลูกอ้อยปลูกอะไรอย่างเดียวก็ติดลบอย่างเดียว ไหนจะรถไถ ไหนจะปุ๋ย
ปุ๋ย โอ้ย ค่าตัดค่าอะไร
แล้วขาย ตอนขายก็ไม่ใช่ว่าเราจะตั้งราคาเอง
ใช่ ไหนตัวไหนอีก แค่นี้แหละวะ
ผูกกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สองตัวใช่ไหม
จ้ะ สาม
สาม
อันนี้เชือกมันไม่ยาวเนี่ยตัวนี้
วัวแปดตัว ผูกไว้สามตัว ตัวแม่มัน เดี๋ยวลูกมันก็วนอยู่กับแม่มันนี่แหละ
แต่ตัวนี้เชือกมันสั้น
โอ้ มด อู้ ดูมดเต็มขาเลย โอ้
ผูกวัวก็มา ผูกไว้ที่นู่นเลย
Okay. Yeah.